เอาเด้อพอดีละพอหมอจะใส่ละพอขึ้นต้นไม้หาถิ่นใส่ป่าละผู้เฒ่าบ้าไม่สัก ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกำลังจะเดินทางไปบ้าน หมอแคนอาร์ตครับ หมอแคนอาร์ตไมค์ทองคำ หรือว่า ในนามที่พี่น้องได้ฮู้จักว่าหมอแคนอาร์ตชัยว่าที่ร้อยตี อาร์ตชัยไมค์ทองคำ เดี๋ยวนี้บ่แม่นฉายาเก่าครับเดี๋ยวนี้ หมอแคนอาร์ตนิ้วทองนี่ครับฉายาเพิ่น สีนิ้วทองแบบใด สิเปลี่ยนไปแบบใดครับผมจะไปเยี่ยมยามถามข่าวบ่ได้เห็นกระโดนแล้วได้ยินข่าวว่าไปอยู่ทางบ้านดุง สิไปเล่นไปเยี่ยมยามถามข่าวหมอแคนอาร์ตกับชีวิตการเป็นอยู่หมอแคนอาร์ตเป็นแบบใด ชีวิตเส้นทางของหมอแคนอาร์ตนี่เป็นแบบใดครับ
เออนั่นล่ะเห็นว่าสาวของออกไปฮับแล้วนะ
โอเคโอเค ครับตอนนี้ครับพี่น้องครับเข้าถึงแล้วครับบ้าน หมอแคนอาร์ตครับผมโอ้ว่าธรรมดาเด้อ โอ้
มีแม่บ้านพร้อม
ดูครับสิกล้าขับรถเข้าไปบ่มีแบบแม่บ้านพร้อมนะ เปิดประตูล่อย่างดี เอาบ่แม่นแม่บ้านครับ
แขกคือกัน
แขกคือกันตัวนี้มาครับหมอแคนดีมตัวนี้บันได หมอแคนดีมมาจากเป่าแคนครับลวงมาถาแล้วครับ ธรรมดา
สวัสดีค่ะ
สุดยอดครับ
หมอแคนหยังครับนี่
หมอแคนอาชัยครับ
อาใช่หยัง
อาชัยหนิวทอง
เออ
อาร์ตเป็นก้อนเลยครับ
บ่เอาว่าที่ร้อยตีเลยติ
บ่ครับบ่
ว่า
ฐานว่ามีค่ายแล้วครับ
ทหารบ่มีไก่แล้วเขาสำบายแล้วครับตอนนี้
ตะว่างใส่เถื่อกองทัพบกด้วยเหรอนี่ นี่ครับ
อยู่ในสายเลือด
มาเยี่ยมมายามบ้านหมอแคนอาร์ตใช่ครับผม
สุดยอดสุดยอดเลย
อาเจครับอาเจมาดามมาดามมาดาม
โอ้ย คันบ่ฮู้จักบ่กล้าแว่นี่นี่ว่าเป็นบ้านนั่น ผู้หวดแม่ว่า
โอ้ย
โอ้ยงานหลังบักงามหลังบักใหญ่ครับ มายาม
ครับ
ไปครับ
เข้าไปชมบ้านเด้อบ่แค้นเด้อ
เอารอดประตูนะ
อ้าวคือบ่พระ
ประตู
ประตูหลังเอาได้เลยเห็นบ่
เอาได้เบิด
โอ้สุดยอดครับ โตโตโต ธรรมดาเลยครับ
ไว้เขาห้องน้ำห้องคอยนอนเด้อ
อันนี้เป็นขั้ว
ครับครัว
ขั้วในอันนี้ขั้วนอกทางนอก้
โอ งามครับ
ซ่อนได้ ครับโอ้ มานี่มี ลูกกูคนเรื่องนี่ไหม
<laughs>
อันนี้ด้วยใจเพิ่นดอกนี่ อันนี้ไม่ได้ใจเพิ่นดอกนี่งานบริการเพิ่นนี่
ไม่ใจเพิ่น งานอาสาเนาะ
งานอาสาด้วยใจเฮ็ดด้วยใจ
แต่ว่ามันอยู่ผู้เดียวมันก็ยาก
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ธรรมดาแล้ว
นั้นมักบูว่าต่อไป
ครับผู้ งาน
ค่ะพาหันยังไงดี
เห็นได้ของว่ามันแม่บ้านเนาะ
ไอ้ดูดิฉันนะ
สุดยอดสุดยอด
พระของพระ พระ
ในนี้มองของพระครับ
เออห้องพระเออเขาก็
โอ้ยดีนะว่ะ
นี่ละคันเฮ็ดบ้าน
มันเฮ็ดเองเนี่ยอันนี้ของพระ
แม่นบ่
ครับแค้น
นี่เห็นบ่หมอแค้นบ่แค้น
อันนี้ ก็บ่มีคนนอนหรอก
ป้า
คนที่นอนกันระดับ
มีเบียร์มานอนแต่อยู่นี่
เย็นเฉียบ
เย็นเฉียบ
เย็นทุกมองทุกที่ครับ อันนี้ห้องว่างดิเจ๊ตุ๊ก
ห้องว่างห้องว่าง
ห้องเชียดห้องเชียด
พี่ห้องเชียร์พี่
ห้องเชียด
บออันนี้เทิร์นไว้สำหรับไปกระโดดสูงๆกันบ่ปื๊ดตึมลงมา
สำหรับซุ่มมันพิสดารมักพิสดาร
คนละติดเพดาน
พิสดาร
ถ่ายหนัง
ท้ายหนัง
มองได้มาเสียบคาราโอเกะลองอย่าหู
นี่แหละ
ก็นี่ล่ะบอกมันลองคาราโอเกะน่ะ
นั่งอยู่นี่
อันบางทีบอทีละกุ้มลูกน้อยก็ให้ตาเธอ
นี่ นี่มันลองอันนี้ นี่มันลองนี่
เอ้ยโหดเนาะมื่อนี้อุ้มลูกน้อยบ่มื่อนี้นะ
อุ้ม สงสัยมาต้องอุ้มเนี่ย
โอ้ย
เปิดไฟมันเป็นอย่างมันไม่เย็น
แม่นบ่สุดยอดสุดยอด
เสียค่าไฟ
บ่ได้เป่าแค้นเป็นซีรีส์ครับเป่าแค้นอาร์ตครับเฮ็ดแนวกินกับเก่งทีเดียว
เฮ็ดเนี่ย จริง หากินหาอยากนี่สุดอยู่หันหมอแคนอาร์ตนี่
เป่าแค้น
ยิ่ง
คือพ่อสมัยอันเป่าแค้นเสร็จแล้วไปส่งบ้านกลับขึ้นมาไปไต่กบอีกพี่น้อง ไต่กับบ่แม่นว่าบ่ได้นี่ได้คือกัน
หมานนี่
มัน
หมานหมอแคนอาร์ตนี่หมานครับหากินเก่งขนาดเลย ส่วนเพิ่นเจอำเป็ดลาบเป็ด
หมอแค้นอาร์ตไปใช้กับบ่ตายถ้ายังมีชีวิต
แม่นครับ
ครับ
เอาบาปไปเนาะ
สุดยอดเลย
ไปได้ไก่ขันมีค่าน้ำมัน
นั่นละ
เว้ยสุดยอดพี่น้องเลย
มันไกลแล้วจนท่านยุบ
ยุบยังยุบบ้อง
ยุบบ่รับ
สวัสดีเว้ย ที่เฮ็ดงานแต่ว่าเฮียนแหม
ออเดอร์
ออเดิร์ฟ เขาบ้านเขาเอิ้นหยังก่อน
อีหยังล่ะ
หัวท่าบีอย่าปีนกลับแม่ล่ะสวัสดีครับ
เออ โอ้มุมอีหลีเจ้าก็เป็นจังซี่เนาะพ่อลุงเนาะ
เฮ็ดบาป ครับ
เออ
อันยังเห็นหน่อยด้วยครับยังเห็นหน่อยผมก็อยากอันนั้นเนี่ยบทบาทบนเวทีอาจจะนิ่งๆเป็นแบบนึงถามว่าพ่อหมู่พ่อพวกนี่ก็สิเป็นแบบนึง
เป็นอีกแบบหนึงครับ
บ้าอีกอย่างนึง
อย่าเห็นหลายเถอะครับเป็นหมอลำโชคชัยเห็นซ้ำนี่แหละครับอย่าเห็นหลายมุมเถอะซ้ำนี่แหละครับ
เอาสวัสดีครับไม่รุ่น
สวัสดีครับ มันมาอังสีเด้มามันบริวารอังสีเด้มันมาแซ่บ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 
แซ่บแซ่บแซ่บมันมาวากราบกราบได้เตีย โอ้พี่น้องออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟ
เออก็อยู่ตั้งรถสัมผัสไปอยู่ว่าหมอแคนอาร์ตนี่สิรู้ใจบ่ มาฮอดแล้วรู้ใจตัว
อืม
ลาบเป็ด
จังไหนครับ
รู้ใจว่าหมอลำโศกมักลาบเป็ด
อืม
แล้วก็ย่างหัวไว้พร้อมให้พร้อม
อ่า โอ้
เนี่ย สิรู้ใจกันซ้ำไหนเอ้า ต้องรู้ใส่รู้พุ่งพร้อมเด้หมอแคนอาร์ตกับหมอลำโศกชัยนี่ครับ
<laughs>
หัวท่าบี บอปีดรูปบัดนี้
อย่าเบาดิ บ่อยากกิน
หัวทาบี
แล้วบอกฉันเนี่ยเป็นคนที่โชคดีที่สุดจับตอนแรกได้ตูด
โอ้ด่างมองขี่มองเงี้ยวมันเกิน
เนี่ย
ฮัลโหลจอด
มาภาคหรือภาคเดียว
ไม่อยากกินใช่ไหมเนี่ย เอาสักตอนไหมล่ะ ได้เลยเอาไว้สักที